โอเค จัดไป เยี่ย เสียงเกมไม่ได้เปิดแล้วคนดูเดี๋ยวมันดังนะ อย่างนี้แหละเดี๋ยวพาเอาแล้วกัน แม่งแบบ Black Clover ชัดเลยไอ้เกมเนี้ยคือเล่นสไตล์ Black Clover ได้เลยนะคือแบบไม่ได้มีอะไรเลยนะ ดูดิ ปึ้งเข้าไป ปึ้งกลับมา สับสวนเข้าไป สับไปตัวคีระเอาเว้ย มันรับแทนหรอได้ดิ เอาละ จู่ ดีแน่ เจอตัวคิวทัศน์กูจะตายแล้วไอ้เปรต มารับเหรอมารับแทนหรอมารับแทนหรอมารับแทนหรอก็ตายไปดิ จีเลย โอเคปิดตัวละเมียก่อนนะครับตัวเวท สี่แพ้ทางคณะทางมาทำไมอ๋อไม่ได้ดีกว่ามันสีเท่ากัน นี่ไงสี่แพ้ทาง สี่แพ้ทางมาทำไมวะนี่ไงตีเลย แล้วไงอ่ะ ตายซะ นี่แน่ จุ๊บเลยตายเห็นไหมไหลยาวไหลยาว เรียบร้อยครับ จบเกม ไม่ยอมตายเนี่ยกระแทกหน้าไป นี่ไง 1,100 เอื้อ เสิร์ชยา มาเลย ชัว รอบนี้เขามีตัวฮิวด้วยนะเราได้เปิดก่อนเฉย โอเคกลางโลกไปก่อนแล้วกัน สับสวน เปี้ยงเข้าไปโอเคเราเหมือนจะมีตัวที่จะต้องปิดเขานะครับ มันฮิวแน่เลยวะไอเนี้ยฮิวแน่นอน ไม่เป็นไร ช่างมัน โอเคฮิวไม่เยอะฮิวไม่แรง จี้ไปเรียบร้อยนะครับเราคือต่อให้สีมันจะแบบชนะทางหรือไงคือเราต้องอ่านว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามไหนเนี่ยเขาทำมาไม่ถึกเราก็รีบปิดไปก่อนเลยนะเพราะว่าตัวละครเยอะกว่ายังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็ชิวๆไป นะครับ สับเลย นี่ไง โอเคเราเน้นเลยครับตัวตรงกลางไป ปึ้งเข้าไปโคตรแรง สับเข้าไปหนึ่งที เอาเรื่องโพด อันนี้ก็จริงเราปล่อยเลยก็ได้นะคุณดูนะเราปล่อยเล่นเลยก็ได้นะ ดูดิเขาไม่เหลืออะไรแล้วอะเหลือ damage ตัวเดียวกับตัว heal หนึ่งตัวเดียว damage เขาสู้เราไม่ได้นะ นี่ไงโดดสับไป ยิงธรรมดาใส่ตายเลย <laughs> ตีธรรมดาไป เอาจีดิอีจีเลยเหลือตัวฮิวเหรอฮะแต่งี้ก็สาดเลยอะดิตายเรียบร้อยนะครับผม เอ้ยยะโว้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  ช่องกูคงไม่บินใช่ไหมเนี่ย <laughs> มามารอบนี้เราแพ้ทางสีนะ เราแพ้ทางสีนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรช่างมันปิ้วปิ้วปิ้ว กลางโลกไป นี่ไงสับสวนสับสวน เฮ้ยตูม ติดสู้ติดสามติดสามติดสามคุณดู รอบนี้ติด3ตัวเลยนะ อะไรครับ แน่จริงก็มารับสินี่ไง ฝ่าไปแรงจัด ยิงเลย ตัวที่เราควรปิดก็คือตัวนี้นะครับตัวขวามือ ปึ๊บ โอ้ย อ่ะจ่ายไปก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยไอตัวหุ่นไอตัวหุ่นนี่ไออัศวินเนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับไอตัวน่าสำคัญคือตัวขวามือนี้นะครับผม มันเป็นตัวแบบ debuff ค่อนข้างโหดเลยอะ เราปิดได้2ตัวแล้วรอบนี้แปะไป1ที โอเคแล้วก็สับต่อ ตามแผน ตายซะ โอ้ย โอ้ย แหมมีฮงมีฮิวมีฮงมีฮิวอ๋อตัวแตกตัวแตก ให้ได้อย่างงี้สิ อ๋อ ชั่ว อุ้ย โดนเปิดก่อนว่ะ อุ้ย อุ้ยโดนแรงจังอะ อย่างงี้โดนแน่รู้แล้วเป้าหมายว่าเราเป้าหมายแต่เรื่องคือตัวอะไรรู้แล้ว ปึ้งเข้าไปหนึ่งทีติดตัวหนึ่งชิบหายแล้วไม่เป็นไร สับไปหนึ่งที ไม่ตาย ไม่ตาย น่าจะปิดได้อยู่ โอเค ที่เราควรปิดเนี่ย เราปิดตัวท่าฟ้าไปก่อน จู่ โอเคแปะไป น่าโอเคสวยงาม มันเขาติดไฟปะเขาไม่ติดไฟเลยปะ งั้นฆ่าเลยแล้วกันเขาไม่ติดไฟ แล้วก็ปิดไป นี่ไงเอาไม่ตาย ตายซะเอ๊ะติดไฟอยู่นี่เดี๋ยวก็ตายแล้วเอาตัวกลางดีกว่าจิ้วเลย เฮ้ยย่อโจโจโจ อุ้ยติดไฟไม่ตายด้วย ติดไฟไม่ตายด้วยนี่แน่ตีธรรมดาใส่เลย เอายังไม่เข้าเทยหรอเรียบร้อย <laughs> ยังไม่เข้าเทยหรอโดนอย่างเงี้ย ปิชาด้วยโทคุทัศน์ พ่อหนุ่มแมลงสาบหรือเปล่าไม่รู้จำชื่อมันไม่ได้ก่อนแล้วยิ่งดีเลยเนี่ยแต่ speed โทคุทัศน์น่าจะไม่น่าแซงละ จริงด้วยรวมเปิดก่อนจริงด้วย แล้วไงอ่ะ เอาคืนไปดิ เอาแซงเร็วเฉยมันแทงมันไอ้ที่ตัวนี้มันเร็วเลยตัวคือทัศน์นี่มันเร็วมากเลยนะ ปึ้งเข้าไป โอเค ตัวที่เราควรจะปิดเนี่ย speed ลด2ตัวเนาะตอนนี้ ผมว่าตัวนี้แล้วกัน ตัวซ้ายมือน่าจะดีสุด สับเข้าไป แปะเข้าไปให้ ติดโล่ไปดีครับและตัวต่อไปเราปิดก็คือตัวนี้เลย ชึบ โล่แข็งเป้งอะตีสวนด้วยไง โล่แข็งเป๊กไงโล่แข็งเป๊กไงให้โล่แข็งเป๊กไงให้โล่แข็งเป๊กไงจิ้มเลย สับอะชิงชิง จบเกม นะครับเราชนะแล้ว อะไรนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยสับเลย ยิง โดนสวนโดนสวน โดนสวนแล้วมันทำไมหรอ แล้วมันทำไมหรอแล้วมันทำไมหรอแล้วมันทำไมหรอ นี่ไง ไป กระโดดสับยำกำหม่อมมันอย่างดี <laughs> เรียบร้อย ชั่วเรื่อยเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ นะคือถ้าใครพูดดูก็อยู่ว่าเซิร์ฟนี้มันไม่ใช่เซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟอันนี้ผมเล่นแค่วันเดียวนะคนดู อุ้ย อะไรวะน่ะโดนสวนไปเกือบตาย ไม่ได้เกือบตายลดไปเยอะอยู่ แสดงว่าของไม่แน่นสินะ นี่ไงขออนุญาตนะครับ เฮ้ยเขาได้ศาสตร์ก่อนเหรอ สาดคืนดิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็สาดคืนไง โอ้ย โดนลำไส้อ่ะ เจ็บจังเลยอ่ะ เอาล่ะปิดแต้นอนหนึ่งตัว ปิดนี่ไปก่อน เรียบร้อย ชั่ว พึบ ได้ ดาบเดียวเน้นๆนี่แน่ จัดการมัน ชิง มา ปิดฉากตายซะ เอื้อ900ฟันเช้งเลยหนึ่งที เอาอย่างนี้ยังไงครับท่านไอ ขอญาจี <laughs> ขอญาจีนะครับ ฮ่าฮ่า ทำไมเขาได้เปิดก่อนวะ มันยืนหน้าก่อนเหรอ ที่อะไรโคตรแข็งเลยอ่ะเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ โอ้ skill ไอตัวซ้ายมือแน่เลย แข็งโป๊ก แข็งโป๊กเลยว่ะ เฮ้ยมีโอกาสลื่นนะเนี่ยกูตาเนี้ย ชิบหายแล้วไง สับเลย ปรับไป1,000เฮ้ยโดนสตัน ฟาก โอเคตาย เอาละเป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว แบบนี้เป็นเรื่องแล้ว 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 อุ้ย ค่านี้ก่อนแล้วกัน เวรกรรมแล้วไง โอเคได้อยู่โหต้นเกมโล่ไม่ใช่โล่ดิน่าจะโล่ปะ มันถึกจังหวะต้นเกมอ่ะผมเบา <laughs> เฮ้ยเกินไปของวัยรุ่น แต่ก็ชนะได้นะครับ เกือบเหมือนกัน ข้อหาทำตกใจตายซะ <laughs> ข้อหาทำฉันตกใจตายไปซะ ชุบฟับฟับฟับ แอนิเมชันเดิมๆ <laughs> ไม่เคยเป็นอะไรวะน่ะไม่ได้ศาสตร์ก่อนวะนั่นน่ะ ศาสตร์คืนเลย โอเคกลางโล่ไป โล่ปุ่มบอม <laughs> โล่ปุ่มบอมให้ชัดเลยอันเนี้ย นี่ตุ้มกระแทกไปโอเค ตีนี้ไม่หนามาก ตีนี้ไม่หนามากเราปิดได้เลย จิ้วตายตายเสร็จไงต่อ ตายเสร็จเราสับนี่ต่อ ฝับ สับเสร็จแล้วไงต่อครับนี่ไง ยังไงต่อครับปิดเลย เรียบร้อย ฆ่าเลย อุ้ยไม่ตายด้วย ไม่ตัดแล้วทางไม้ล่อยิงเลยจีเลย ไป skill 2ฟันชิงชิงเหลือตัวเดียวทำไมนะครับ เหลือตัวเดียวทำไมได้นี่ไงฮาร์ล damage กระโดดสับหนึ่งที ยิงธรรมดาแปะตาย เรียบร้อย very good ฮ่าฮ่า ชูวับชูวับชูฟับฟุบฟับ อะไรวะน่ะจระเข้ เดี๋ยวตัว ฮะ ฮะ อ่ะจริงดิ ใช่หรอเดี๋ยวสตันนี้เลยเหรอ เอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้ว เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรอ่ะตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้น่าจะ ผมพลาดว่ะ อันนี้โอ้โหเพิ่งได้ skill เพิ่งได้ skill พลาดจัดพลาดจัดอันนี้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 พลาดจัดปิดแม่งเลย ปิดต่อ อะไรอะมึงทำไมมึงแข่งโดนเดี๋ยวทำไมมึงแข่งโดนตัวเดียวเดี๋ยวอะไรอะเออมึงแข่งได้ไงอะไรอะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มึงแข่งโดนตัวนี้อ่ะอ๋อตายเหี้ยทีมกู เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไม่เคยเจอตัวนี้ มันที่โกงมายังวะ อ๋อตีซ้ำแข็งอ๋อ เชี่ยนี่ไงรอตกใจแล้วมึงตกใจ <laughs> มึงทำกูตกใจเหรอ เอ้ยเขาจะแต้มฉีกจัดเลยนะคุณดู เขาแต้มฉีกมากเลยที่หนึ่งอะสู้เขาไม่ได้วะ <laughs> ที่หนึ่งเขาแต้มฉีกจัด ไม่เป็นไร เต็มที่แล้วไม่อยากซื้อเพชรเปลืองเพชร จ้ว ต้องดูทรงหรอว่าคุณดูว่าเกมนี้ผมจะเล่นจริงๆจังเติมหรือเปล่านะอันนี้คือผมยังไม่เติมสักบาทนะใช้ประสบการณ์เล่นส่วนตัวล้วนนะคนดูเพชรก็ยังเหลือ คือผมไม่ต้องการตัวแล้วตอนนี้ผมแค่ปั้นตัวไปเรื่อยเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  ไอ้นี่ไม่น่ากลัวนะถ้าเจอไอ้ตัวนี้ไม่น่ากลัว สับซ้ายไปแล้วกัน อู้ดีนะสับตายก่อนเมื่อกี้ ดีนะเมื่อกี้สับตาย แต่ตอนนั้นมีโล่อยู่รอมันโล่หมดแล้วกัน อ้าวเรียโดนตีทีเดียวโล่แตกเลยเปรต สับไป อันนี้ ปุ้ม โอเคปิดไป จิ้ว สับ ก็ยิงกลับมาโอ้ยบาวิว แน่ แน่มีหงมีฮิวคืนท่าด้วยพวกนี้ มีหงมีฮิวคืนอ๋ออ๋ออ๋อ มีฮิวคืนด้วยเหรอ มีหงมีฮิวคืนเหรอ มีฮิวคืนด้วยเหรอเนี่ยเราเนี่ยสับเลยชิงชิง ไปสาดไป ปับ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  เรียบร้อย เหลือตัวฮิวตัวเดียวหัวแบะไป นี่แน่ จิ้มหัวเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับเราดูอันดับกันว่าอันดับเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะ โอเค อันดับผมตอนนี้เนี่ยในเซิร์ฟนี้นะผมอยู่ที่อันดับ2นะครับผมซึ่งแบบ ที่1เขาแบบโอ้โห น่าเติมเพชรอัดนะคนดูผมว่านะ ผมอัดเพชรไปแค่100เดียวนะคนดูเดี๋ยวไปดูนะเห็นปะ500อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว ตอนแรก100แล้วก็250ผมจะไม่ซื้อนะคนดูเปลืองเพชรนะครับไม่พอแล้ว หรือจะเอาไม่ดีกว่า <laughs> ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า ประมาณนี้แหละคนดูนะครับอยู่อันดับ2นะครับแม่ ดันมาแบบว่าเล่นในเวลาเดียวกันด้วยนะว่าเราทำคอนเทนต์ซะหน่อยขึ้น top 1อะไรเงี้ยไม่ไหวว่ะ เขาเติมเพชรสู้อ่ะคนดูดูแล้วกันว่าเวล28เขามาเล่นผมได้เพราะอะไรนะครับนะ ดูกันว่าเขาเล่นเพราะอะไรนะเวล28คนนี้ มาเกมดีนะคนดูมันกด replay ด้วยนะ โอเค อันนี้คือ replay นะเรากด auto ไม่ได้เรากดมือไม่ได้นี่คือ replay นะฝั่งตรงข้ามเขาไว้28แล้วคุณดูนะไว้28นะแต่เขาลื่นไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ดูดิเขาลื่นเพราะว่าเขาตีติดโล่ผมป่ะ น่าใช่นะเขาลื่นเพราะว่าเขาอะตีติดโล่ผมแน่ๆเลยว่ะดูดิมันเสียเวลาตีโล่เนี่ย แต่เมจเขาก็ไม่ได้ทำมาแรงขนาดนะ ผมแรงกว่าเพราะว่าผมเน้นแบบเน้นของ PVP เลยอ่ะคุณดูเวลผมอ่านน้อยจริงนะคุณดูแต่ว่าผมอ่ะเน้นทำของแบบว่าเน้น PVP เลยอ่ะ เพราะว่าเรื่อง PVE เนี่ยผมมองว่าทุกเกมอ่ะนะผมเล่นหลายเกมแล้ว PVE เนี่ย ของเนี่ยถ้าเราทำถึงเนี่ยยังไงเราก็ผ่านได้อยู่แล้วนะครับPVP เอามันก่อนแล้วกันที่ชอบ <laughs> นี่ไง จิ้วเลย ปับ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  ปึ้มเรียบร้อยนะครับ เขาไม่มีโทกิทัศฟ้านะคุณดูถ้าเขามีเขาน่าจะนะผมอะนะมันคือเบต้านี่ผมว่าไอ พูดเรียกพูดชื่อขยะเลยเรียกว่าไอแมลงสาบได้ไอแมลงสาบตัวสีฟ้าเนี่ยไอตัวแมลงสาบธาตุฟ้าเนี่ยใครมีนี่คือการบ้านตึงเลยนะ เอาจริงๆอ่ะตึงจัดเลยนะ โอเคนะครับผมนะคลิปนี้ก็เอาเพียงประมาณนี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณแหละรู้แล้วเพชรเบิ่มๆเลยนะครับเนี่ยผมเสียไปแค่100เพชรแต่ผมสามารถรับคืนกำไรได้เลยนะหรือ100เพชรพอดีคืนทุนกูเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้คืนทุนเลยอ่ะคุณดูนะครับ โอเคบายครับดูเจอคลิปหน้าครับผม